ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือวังพระนารายณ์ที่จังหวัด ลพบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเที่ยวเพราะผมก็ไม่เคยมาสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน สำหรับทางเข้าน่าจะมีด้านเดียวเพราะว่าผมหลงทางเข้าบนเดิมผมเดินอ้อมจนมาถึงตรงนี้ก็คือทางหน้าโรงแรมเชียร์ใกล้กับทางศาลพระการก็คือทางเข้าเดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูข้างในครับรั้ว สร้างสมัยลพบุรีโอ้โห มีที่จำหน่ายตั๋ว
เดี๋ยวทานหมดเดี๋ยวฝนตกไม่อยากแห้งเลย ต้นมะเกลือดีกว่ามันนะ
คนละเท่าไหร่ครับ
30 บาทจ้า
ครับ
เนื้อเดี๋ยวมันปวดไอ้ตัวใหญ่เนี่ย
พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ หลังจากซื้อตั๋วเข้ามาครับ30 บาท ข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็ตามประวัติคร่าวๆที่ผมอ่านเมืองสักครู่นี้ครับเมืองลพบุรีเดิมชื่อว่าเมืองละวปุระหรือเมืองละโวครับ เป็นดินแดนที่มีความเจริญมาก่อนสมัยสุโขทัย ในสมัยทวารวดีครับก็ก่อนสมัย ศรีวิชัย ก็ก่อนที่จะมาถึงสมัยสุโขทัยเพราะว่า เขาระบุไว้ว่าปีพุทธศตวรรษคือปีพ.ศ. 1200 คือ หลังจากพุทธกาลครับถึงพ.ศ. 1600 เพราะฉะนั้นอาณาจักรสุโขทัยก็ขึ้นมาระหว่าง 1600 ถึง 1900 อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็สมัยพระเจ้าชัยวรมันล่าอาณานิคมที่มีการสร้างที่เราเห็น พระปรางสามยอดอะไรสมัยขอมสมัยนั้นก็คือพุทธวรรษที่15หรือ18ถึง18ครับ สมัยลพบุรีนี่เอง แล้วก็ลพบุรีปล่อยให้เป็นเมืองขึ้นของอยุธยาเมื่อพระรามาธิบดีที่1สถาปนากรุงศรีอยุธยาเมืองลพบุรีจึงเป็นแค่เมืองลูกหลวงครับ เพราะฉะนั้นลพบุรีสร้างก่อนอยุธยาแน่นอนมีมาก่อนอยุธยามีก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำไปเท่าที่รู้ ก็คือเป็นเมืองลูกหลวง ก่อนที่ของจะเรืองอำนาจเข้ามาตีประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะเข้ามา ชมภายในพระราชวังพระนารายณ์ครับเพราะว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ได้กลับมาฟื้นฟูเพื่อจะสร้างเมืองลูกหลวงเมืองรองจากอยุธยาสมัยนั้นก็มี ถ้า เป็นสมัยนี้ก็คือเขาแนวของการก่อการกบฏอะไรประมาณนั้นการแข็งข้อของขุนนาง ท่านก็เลยจะมาสร้างเมืองจำลองไว้ ก็ในพระราชวังให้ฝรั่งเป็นคนมาออกแบบแล้วนะครับสำหรับที่ตรงนี้ ที่เข้าไปข้างในน่าจะเป็นวังพระนารายณ์ครับเมื่อมีวังก็ต้องมีวัดนี้น่าจะเป็นกำแพงวัด ส่วนของเป็นวัดก็ หักพังไปแล้วดูกำแพง สมัย พระนารายณ์ครับ กำแพงก็น่าจะจากสมัยนั้นประตูก็น่าจากสมัยนั้นเท่าที่ดู ก็ ลายล้อมภายในวังก็ดูแข็งแรงแข็งแกร่งดีครับ แต่ส่วนที่เป็น ที่ว่างก็น่าจะเป็นบ้านคหบดีที่พักของข้าราชบริพารก็น่าจะ เป็นไม้เป็นอะไรก็น่าจะร่วงโรยโดนเผาไปตามกาลเวลาครับ แต่เท่าที่เห็นตรงนั้น ก็วัดกับวังอยู่คู่กันมา ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นคือสร้างสมัยพระนารายณ์และตรงที่เหลือเนี่ย ถ้าสร้างจากสมัยพระนารายณ์ทำไมสภาพพวกนี้ยังคงอยู่ ตรงนี้เขาไม่ให้รถทุกชนิดเข้ามาครับผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าข้างในคืออะไรเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ถ่าย ก็ ข้างวัง ไม่ต้อง หาวัดยาก ก็คือทั้งวังทั้งวัดอยู่ด้วยกัน ก็นี้เป็นพระที่นั่งครับสร้างไว้ เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองข้าหลวงหรือคณะทูต จากเมืองต่างๆครับใช้เป็นพระที่นั่งวันนี้ที่ บวชข้าหลวงให้พ้นภัยจากกษัตริย์องค์ใหม่อ๋อเป็นที่บวช ของข้าหลวงในสมัยก่อนนี้ เมื่อชิงอำนาจกันได้ก็คือ ตัดรากถอนโคนครับเลือดเนื้อเชื้อไขราชบริพารคนสนิทโดน ประหารด้วยตามกันไปหมดครับอันนี้ก็เป็นที่บวชที่หลบภัย ของ ข้าราชบริพารสมัยนั้นก็คือมีการกบฏแข็งเมือง กันสมัยนั้นอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในพระราชวังพระนารายณ์จังหวัดสุโขทัยนะครับตรงนี้ก็ เห็นบอกว่าเมื่อสักครู่อ่านเป็นที่บวชของข้าราชนิพาน ที่แข่งบ้านแห่งเมืองพระนารายณ์มหาราช ได้สมญานามมหาราชอีกองค์หนึ่งก็คือท่านจะเก่งในเรื่องค้าขายและก็ ทูตกับต่างประเทศเพราะฉะนั้น ชุมนุมบ้านครูหลวงก็มีคหบดีพ่อค้าที่ร่ำรวยถ้าเป็นเหมือนนักการเมืองก็สมัยนี้ที่ร่ำรวยรวยแล้วก็ สมัยนั้นก็ ไปทางยึดอำนาจอะไรไปเลยประมาณนั้นครับ นี้ออกมาอีกชั้นหนึ่งของพระราชวังนารายณ์อันนี้จะเห็นประตูทางขึ้นน่าจะเป็นสมัยก่อนใช้ลากเกวียนขึ้นมาเลย น่าจะประมาณนั้น ข้างวัดนี่ก็ข้างวังนี้ก็น่าจะเป็นวัดครับกำแพงดูแข็งแรงแล้ว หรืออาจจะเป็นสัดส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วน เท่าที่อ่านสมัยอยุธยาผมเล่าไม่จบเมื่อสักครู่ถ้ารู้คร่าวๆก็ปลายราชวงศ์ ปราสาททองน่าจะเป็นปลาย ของสมเด็จพระนารายณ์เพราะว่าราชวงศ์บ้านภูเหลืองก็คือมีแต่พวกคหบดีพวกพ่อค้าพวกคนรวยที่แข็งข้อครับ ทำการยึดอำนาจประมาณนั้นเท่าที่อ่านก็คือสมัย กรุงศรีอยุธยาราชวงศ์บ้านภูหลวงนี่แหละครับ ถ้าดูในแผนผังที่เขาว่าไว้จุดที่ผมยืนอยู่นี้มัน น่าจะเป็นที่พักของข้าราชบริพารประมาณนั้นครับ ส่งหลังลานน้ำพุ ศาสตร์ราชนิเวศเที่หน้าที่ตรงนี้มีการต่อน้ำประปามาจาก เมื่อเช้าที่ผมไปเที่ยวสวนสัตว์ครับมีร่องรอยของการต่อน้ำประปามาใช้ที่นี่ครับ